เฮ้ยได้แล้ว อยู่
พี่เมย์ปาจริงมาแล้ว
แบบมือสมัครเล่นนะคะ ไม่ใช่มืออาชีพ เก็บทรงไม่อยู่ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
ใช่เหรอ ค้างปะเนี่ย นี่เมื่อคืนไปไหนมา
ฮะ <laughs> เมื่อคืนล่อนอยู่แถวนี้แหละ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับเมมี่แล้วก็น้องออยนะคะ วันนี้มาหาอะไรเล่นอีกแล้วน้องออย
วันนี้เรามาตกปลากดด้วยเบ็ดกระป๋อง เอ้ยเบ็ดขวดสิ
เบ็ดขวด
เบ็ดขวด
ไม่ <coughs> คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เรียกเบ็ดกระป๋องแหละ เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะ เวลาเราไปตกปลาเราจะไม่มีคันเบ็ดถูกไหม
อ่ะฮะ
นี่เลย วันนี้ก็เลยมา อะไรนะ ย้อนความทรงจำนิดนึงนะคะ
ใช
ก็เดี๋ยวจะใช้
่ เบ็ดขวด
เป็นขวดแล้วกันนะคะ กระป๋องหาไม่ได้ <laughs> ใช้ขวดนะคะ แล้วก็ใช้สายเอ็นนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรา ผูกมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะตกปลากดกันนะคะทุกคน
ใช่แต่ว่ามันก็มีปลาหลากหลายนะแต่ว่าปลากดนี่ได้แน่นอน
อุปกรณ์นะคะ ตกปลากดวันนี้ค่ะ ตะกั่ว 10-15 กรัมใช้ได้นะคะ ลูกปัดลูกหมุน โอ้ยชิ่งยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ต้องใช้ยาวๆหน่อย
แล้วก็ตัวเบ็ดเบอร์เล็กๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะ การตกแบบ ใช้ handline เนี่ย
ค่ะ
จะได้ตัวไหม
นี่ได้แน่นอน
มันตกไงวะออยลืมไปละ
พี่เมย์เหวี่ยงดีๆนะอย่าเหวี่ยงเกี่ยวกันเองนะ
ตกไงวะ อันนี้เราขยับมานั่งตรงบันไดแล้วนะ เพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวเรา
เราจะโยนได้ไม่ไกล <laughs> ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะโยนลงแค่กลางๆนี่เองพี่เมย์
แค่ตรงกลางๆตรงนี้
ใช่
ส่วนเหยื่อของเรา กุ้งสดแหละ
ใช่ค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เกี่ยวเลย
เกี่ยวเลยนะคะ ทีนี้เราก็จับลักษณะนี้นะคะ
เล็งเล็งไปที่
ฮะ
ยอดไหนอะ
เล็งไปที่ยอดมะพร้าว แล้วเหวี่ยงให้สุด
อือฮึ
<laughs> นี่ก็จับประมาณนี้นะคะ จับ ให้เรามีอะไรนะ พื้นที่ในการเหวี่ยงวงสวิงนิดหนึ่ง
วงสวิง
หนึ่ง สอง
นั่นแจ๋ว
<laughs> เอา เบ็ดล่วง ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำกำลังเดินขึ้นนะคะ ปลาก็จะกินดีช่วงนี้แหละ เนี่ยลงไปนี่ก็คือแบบว่า ตึบตับตึบตับตลอดเลยเนี่ย อุ้ยไอตัวนี้ปะเนี่ย มันจะมากินเบ็ดเราปะ เฮ้ย เอ็งจะไปไหน ฮะ เอ็งจะไปไหนบอกก่อน
ยังเล็กนะ
อุ้ย
นู่นอีกตัวฝั่งนู้นตัว
ไหน โอ้โห นี่คือว่ายกันเป็นไอ้นี่เลยอะสวนสนามเลยอะ
ส่วนสนามนะ
แล้วปล่อยตะกั่วถึงพื้น
น้องก็นึกว่าเจงจะจับคันอ่ะ
ก็ผมบอกตาเลยไม่ได้มองมันเลย
หมุนหมุนหมุน
อยู่ปะวะ
หมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็ว
หมุน หมุน หมุน
หมุนหลุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยโอ้ยไม่ได้อะ มันตอดแล้วนะเมื่อกี้
พอเมย์ตุ๊บปุ๊บเมย์หมุนเลย
โอ้เมื่อกี้มันงงอยู่ไงมัวแต่หาลอกเมื่อกี้เนี้ย คือปกติเราวัดปลาเราต้องแบบว่าหมุนลอกใช่ไหม อุ้ยมันตอดแรงมากเลยอะ
อ้าวขาด
อ้าว
เบ็ดขาด
ปลาอะไรอะ
แล้วกด
วัดซะแรง สงสัยวัดแรงไปหน่อย
เบ็ดหายเลย
หายเลยอะ
ถูกไหม
ผูกใหม่
มองไม่เห็น
ไม่
พี่รอชมวงสวิงน้องออยอยู่เนี่ย
โอ้โหแบบนี้พี่เมย์ดูใหม่
โอ้โห
เป็นไง
เลยปล่อยเลยปล่อยสายต่อเลยให้มันพัดไป
นี
ประมาณนั้น่แหละ
ไงล่ะ คือความเมื่อยมันอยู่ตรงที่เราจะต้องยืนถือนี่แหละ
ใช่
เอาละ
นึกออกใช่ไหม แล้วคือยังคันเบ็ดมันยังวางได้แล้วเราดูปลายคันนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ย คือต้องถืออยู่แบบนี้ค่ะ
เราต้องจับตลอดอะ
ถ้าปลาไม่กินสักชั่วโมงหนึ่งอะ เราก็นั่งอยู่แบบนี้หรอ
แล้วก็ไป
เราก็เลิกตกไง
<laughs> มันดึงอะไม่แน่ใจอะ
ก็ลองดึงดูก่อนที่มันดึงเข้าต่อ หมุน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 เร็วหมุนเร็วก่อนที่มันพาเข้าต่อ
ไม่รู้อะ
อยู่ไหม
คือมันเหมือนมันมาเล็ม อุ้ย
มันพาเข้าต่อ
อุ้ยมัน เอ้าก็เมื่อกี้ยังดึงมาอยู่มันพาเข้าตอไปแล้ว เอ้า ก็ว่าอยู่ ฮะ เรียบร้อยเลย
เราต้องหมุนเร็วหน่อย
ออกแล้วออกแล้ว
ออกหรือขาด
ออก
เบ็ดขาดอะ
ไม่ขาดนะ มันเหมือนมันมีอะไรขยับอยู่ที่ปลายสายอะ
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยน้าดามได้
มาแล้ว
ของน้าดามว่าพาเข้าตอเหรอ
มาแล้วไม่รู้ใช่หรือเปล่าหรือขยะ มาแล้วดำเมื่อมเลย
นี่ไงเห็นไหม
ได้ปะ
หมุนเร็วหมุนเร็ว
น้องออยได้ปะ น้องออย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไงเฮ้ยออยมีปลาด้วยเหรอ เฮ้ยน้าดามออยได้ปลา น้าดามออยมันได้ปลา กูจะกรี๊ดทำไมวะ เฮ้ยออยโคตรเทพออยได้ปลาตะกับ เสือดาว นี่คือปลาตะกับเสือดาวนะทอดอร่อยมากเลยนะใช่
ที่พี่เมย์บอกว่าอยากกินน่ะ เฮ้ย มาแล้วนะจ๊ะกับข้าวของเรา
ออยตกยังไงวะ วงสวิงพี่มันดีเกินไปไงออย
เหรอ
เลยไม่ได้ปลาไม่ต้องโยงใกล้ๆหน่อย
อุ้ยแม่ถ่ายรูปไหมพี่เมย์
ถ่าย ออยถ่ายเลย
ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย ตัวนี้ทอดกรอบได้ทั้งตัวเลย ตัวนี้ต้องผ่าตัดแล้วล่ะค่ะมันกินลึกอะ
ครับมาปลาพวกนี้ครับมันค่อนข้างจะมีเงี้ยงมันเห็นไหมเต็มรอบตัวเลยเพราะฉะนั้นเวลาจับครับ ก็พยายาม safe ๆหน่อยครับเอาผ้า หรือว่าเอาครีมนะครับจับ เห็นไหมเงี้ยงเต็มตัวเลย ปวดนะครับโดนเข้าไปเนี่ย
ลูกชุบ ลูกชุบลูกใหญ่มากเลยค่ะ
นั่นกระปุกออมสิน
อ๋อกระปุกออมสินเนาะ
เหลือกล่องละ20 3กล่อง
อ๋อ เราก็ไปโฟกัสตรงนี้ค่ะคืออะไรคะเนี่ย
ลูกอมยักษ์กับช็อกโกแลต
ลูกอมไง
อร่อยนะลูกอมมันหอมนะ
ลูกอมเหรอลองดูหน่อย
ค่ะ มันมีลูกเล็ก
แล้วหนูจะอมยังไงคะป้า
ไม่มีลูกเล็กอยู่ข้างใน
เท่าไหร่คะ3 กล่อง 100ได้ไหม
60 60 บาทโอ้ย100 ก็เอา
โอ้ย
จริงหรือเปล่า
3 กล่อง 60บอกลดได้ไหม3
เอาไว้
กล่อง 100
บอกอะไรนะ ออกแบบนี้ป้ายิ้มเลย
ค่ะพี่เมย์
กล่องละ20นะคะ3 กล่อง
เนี่ยเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยเนี่ยเขาไปเลี้ยงพระเขาสั่งไว้แต่นี้มันเหลือก็เลยเอามาขาย ขอบคุณค่ะ โหแม่ค้าไม่ได้ขายเป็นเดือนแล้วทุนหายกำไรหดฟักทุนกินเลยเนี่ย
โห
เดือนเต็มๆเลยนะ พวกนี้ตลาดเพิ่งเปิดวันแรกยังไม่มีคนเลย
ปกติก็พายเรือขายอย่างนี้เหรอคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายออกแต่เช้า
ตอนนี้ไม่มีตลาดแล้วใช่ไหมคะ
มีแต่คนไม่ค่อยมีตลาดมันไม่ได้ปิดแต่มันปิดไปเอง
อ๋อ
ไม่มีคนได้ไหมได้ปลาไหม
ได้มาตัวหนึ่ง
โอ้ได้บรรยากาศออกแถวริมน้ำนี่
ค่ะ
เปลี่ยนให้หมดแล้ว
ยิง
หมุนให้2ชุด
ยิง เหมือนปลาเล็กตอด เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วอยู่
จริงปะเนี่ย ไหนอะ
เมื่อกี้มันเหมือนอยู่อ่ะออย
หมุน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 
ไม่รู้ ไม่ถนัดอ่ะ
หนุนไว้ก่อนหนุนไว้ก่อน
เร็วเร็วเร็วพี่เมย์
ด้วยได้ด้วย ตัวอะไรอ่ะโอ้โหฟองฟอดเลย
หนักตับ
โอ้โห อะไรเนี่ย แต่มันตอดแล้วเมื่อกี้แต่มันพามาติดถุงไง ใช่ คือความยากของมันอยู่ที่หมายตรงเนี้ยมันเป็น เหมือนมีขยะข้างล่างเยอะ
ใช่ครับคือเราอยู่ใกล้ตลาดน้ำเนาะ
ใช่เศษไม้เศษอะไรอะขยะข้างล่างเนี่ยเต็มเลย
ใกล้อยู่ใกล้อัมพวาเลย
ทีนี้เวลาพอปลามันกินใช่ไหม เราก็ต้องรีบกระตุกแล้วเราก็ต้องรีบเก็บ ซึ่งมันเวลาเก็บอะเราจะเก็บไม่ได้เร็วเหมือนลอกถูกปะ ทีเนี้ยมันก็จะทำให้ปลามุดเข้าไปติดข้างในหลายตัวมากแล้วเนี่ย ขี้โม้เลย ของกินมาอีกแล้วทุกคน
นี่ได้ปลายัง
ฮะ
ได้ปลายัง
ยัง
ปลายังไม่กินแต่คน
กินนุ่มนำนุ่มนำ
กินก่อน กินดีมากกินดีทุกทริป คนเนี่ย
มีหอยลำพูค่ะ แล้วก็มีทะเล มีกุ้งหมึกอ่ะ
อ๋อ หนูเอาหอยแมงภู่ เอาไม่ใส่แป้งนะคะหอยทอดไม่ใส่แป้ง หนูพิเศษหอยเยอะๆเลย นี่มาที่นี่นะคะ1ได้บรรยากาศ2ได้ตกปลา3ของกินเพียบเพราะว่าจะมีเรือเนี่ยพายไปพายมาตลอดเวลาเลยขายของ อุ้ยหอยตัวใหญ่มากเลยค่ะป้า
หอยนี่เพิ่งจะแกะมาเนี่ย
สดๆเลย
อุ้ยแกะมาที่ไหนคะ
แกะมาจากบ้าน
อ๋อตะลึงตึงโป๊ะเลย สดๆเลยเพิ่งแกะมาจากบ้าน
เป็นหอยสดเลย
แต่หอยตัวใหญ่อ่ะ แล้วป้ามาคนเดียวเหรอคะ
จ้า
พายไปพายมาคนเดียวแล้ว ป้าว่ายน้ำเป็นไหมคะเนี่ย
ไม่เป็น
จริงเหรอคะ
มีลำเดียวแหละในคลองเนี้ยที่ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
ป้าว่ายน้ำไม่เป็นเหรอแล้วมีอุปกรณ์ชูชีพไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยลูก
เหรอ
แต่ป้าคอยระวังตัวเองไง ก็เลยไม่กลัว
หนูเป็นห่วงมากเลยเพราะหนูก็ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วหนูกลัวน้ำ
ป้าไม่ค่อยกลัว เมื่อก่อนกลัวใหม่ๆกลัวมากเลย
ตอนนี้ชินแล้ว
แต่ป้าไม่เคยตกแถวนี้นะเคยตกแต่ที่บ้าน กลับถึงบ้านทีไรตกทุกทีเลย
ยังดีที่ตกที่บ้าน
มีคนจับไง เรานึกว่าตกไกลแน่นอน
หอยทอด นี่แหละ ก็เป็นชื่อที่มาของ
น้องออยหอยทอด
น้องออยหอยทอดนะคะ น้องออยชอบกินหอยทอด
เนอะ ใช่ค่ะ
โรยผักชีหน่อยนะคะ อุ้ยเสร็จแล้วค่ะ
หอยทอดสองจานไปจ้า
นี่เขาก็จะผัดแบบเป็นแห้งๆแบบนี้นะคะ นี่หอยทอดไม่แป้งนะคะ นี่เราไม่กินแป้งเรากินไข่อย่างเดียว ว้า
มาหนูเอาไปวางให้
ไป กินค่ะ ถึงช่วงเวลากินเราก็ต้องกินนะคะ
เหลือ อีก
จ่ายตังค์ยัง
ฮะ หนูลืมจ่ายตังค์
<laughs> อ๋อ
<laughs> ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนสิ
แม่ปลากินเร็วๆ อู้แดดก็ร้อนปลาก็กินอุ้ยอยู่ไหมอยู่ไหม ลงเดินไปข้างล่างเลย เดินดีๆเด้อ
มันติดแล้วนี่หว่า
อุ้ยพี่แม่ อุ้ยเรามีกับข้าวแล้ว <laughs>
นี่ก็เป็นปลากดแม่น้ำนะคะ
โอ
นี่เขาห้ามโดนตรงนี้มันนะ เพ้ราะมันจะปวดมาก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แกงส้มได้แล้วนะเนี่ย
หุยตัวนี้ไซส์สวยนะเนี่ย
ไฟสวย พอแม่แกงส้ม
พร้อม
พอดี เพราะว่ามันมีปลาของน้องออยอะเสือดาวอะ
ใช่
อีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
ไง อ้วนตุบเลย ไซส์ดีไซส์ดีแสดงว่ากำลัง
คน คนใช่ไหม
น้ำเนี่ยกำลังเดินลงนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยจะไหลแรงกว่าเมื่อเช้า
ใช่ อือฮึ
ทีนี้เราก็ปักคันทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าใช้เบ็ดกระป๋องเนี่ย อาจจะยังไม่ไหว เดี๋ยวรอน้ำเอื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยใช้ นี่เราก็ตีกุ้งทิ้งไว้ก่อนนะ
ไป ไซส์สวยจัดนะ อากาศมันร้อน
ฮะ อากาศมาร้อน นี่เราจะทอดน้องปลา อุ้ย
เสร็จแล้วปลาเสือ เอ้ยเขาเรียกปลาอะไรนะ
เสือดาวตะกับเสือดาว
ปลาเสือดาวปลาตะกับเสือดาว
วันนี้เราจะทำเมนูผัดฉ่านะคะ สำหรับผัดฉ่านะคะ เราก็เตรียม เสร็จแล้ว ปลากดที่เราตกได้วันนี้ นี่มีไข่ด้วย เห็นเปล่า
พอ มาใส่พริกมา
อืม
ครกมันหนัก
เราใส่พริกก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เบาๆสิเจ๊
กระเด็นน่ะ ต่อไปเราจะใส่เครื่อง
โอ้โห
ผัดฉ่านะคะมี กระชายพริกไทยนะคะพริกไทยสดแล้วก็พริกอะไรนะคะ พริกแดงกับพริกเขียว
เครื่องมันไม่แมท
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันหอย เยอะไหมคะ
พอแล้ว
ปรุงด้วย
รสดี
รสดี ตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่ง พอ เติมน้ำ
ไอช้อนไปไหนอะ
พอ
ดูเยอะไปปะ
เยอะไป
จากผัดฉ่า
กลายเป็น
นี่ก็จะกลายเป็นแกง <laughs> หลังจากนั้นนะคะพอน้ำเดือดปุ๊บเราก็จะใส่ปลา เนื้อปลา แล้วเราก็รอให้มันแห้งถูกปะ นี่เราก็จะผัดให้มันเข้าเนื้อนะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้งใช่ไหม ตอนนี้ น้ำแห้งสนิทแล้วนะคะเราก็ ดูว่าเนื้อปลามันสุกยัง ตักใส่เลย ผัดฉ่าเนื้อปลากดอันน้อยนิด ปลากดไข่ด้วย กลิ่นใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ทำ แบบมือสมัครเล่นนะคะไม่ใช่มืออาชีพทำกินกันเองนี่ เสร็จแล้วออยเดี๋ยวยกข้าวไปไว้ตรงข้างนอกเลย
เดี๋ยวหนู
สนุกมากวันนี้ สำหรับการตกปลา เฮลวันนี้
พี่เมย์อาจจะแห้ว
ได้ปรากฏ
แห้วเบ็ดขวด แต่ก็ไม่แห้วเบ็ด คันเบ็ด
ยังใช้ได้อยู่ อาหารของเราวันนี้ เสร็จเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
น่ากินมากทุกคน
แต่ละเมนู
เป็นเมนูที่เราหาเอง
ใช่
แต่อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ช่อนแดดเดียว
อันนี้ช่อนแดดเดียวเราไปซื้อมา
ซื้อมา <laughs> สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาพักแบบในสไตล์โฮมสเตย์แบบนี้นะคะจัดแบบเรียบง่ายเหมือนกับว่าอยู่กับบ้านของตัวเองมาได้เลยที่นี่ลุงยุทธโฮมสเตย์นะคะติดแม่น้ำแม่กลองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็สำหรับลุงยุทธโฮมสเตย์นะคะก็จะอยู่ที่ตำบลบางช้างนะคะอำเภออัมพวาแล้วก็จังหวัด
ค่ะ สมุทรสงครามค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะมาก็ตั้งพิกัดมาที่วัดพญาญาติเลยนะคะ
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดจุฬามณี ก็คือให้เราสังเกตตรงนั้นได้เลย
ค่ะ
พอขี่รถเข้ามาเนี่ยก็เอารถไปจอดที่ลานวัด
ค่ะ
ตรงนั้นนะคะ แล้วก็โทรมาหาเรา เดี๋ยวทางเราก็จะเดินไปรับค่ะ
แล้วก็ห้องพักเนี่ยก็จะสามารถพักได้ตั้งแต่1 ถึง 12 คนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีห้องพัดลม
ห้องพัดลม
มีห้องแอร์
ใช่
ก็มีหลายห้องอยู่เนาะ ทั้งห้องเล็กแล้วก็ห้องใหญ่ ถ้าสมมติว่าจะเหมาหลังนี่ก็คือ
4,000 บาท
4,000 บาทมาได้ถึง 12 คน
ใช่เหมาหลังได้เลย
เหมาได้เลยนะคะ บรรยากาศฟินๆแบบนี้นะน้องออย
มันนะ
ทานอาหารเย็นนะคะ จิบเบียร์เบาๆฟังเพลงเพราะๆ
เพลินมาก
โคตรฟินบอกเลย
ใช่
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปไหน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องMAYMEด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กิน
ออย เราลืมข้าว
ใช่
เอาข้าวอ่ะ